สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัวใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย อึดถึกทนใช้ง่าย อะไหล่เยอะรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้เลยครับ ราคาแสนกลางๆสำหรับครอบครัวขนาดกลางๆ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ หก คน เจ็ด คนเดินทางได้เลยครับ คันนี้กับ Toyota Innova นะครับ สองจุดศูนย์ Auto ปี สองพันห้า นะครับ คันนี้สภาพโดยรวมสวยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนจัดส่งทั่วไทย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถโดยรวมสีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังชมเช็คทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้ขายสดนะครับ ปี สองพันห้า นะครับ ปีต่ำแล้วไฟแนนซ์ไม่รับจัดนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้สภาพได้ราคากับแบบนี้ที่ท่านกำลังหาอยู่หรือไม่นะครับ กับรถครอบครัวสไตล์ประหยัดนะครับ ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทมาให้สมาชิกนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัย อำนวยความสะดวกประหยัดใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่เยอะนะครับ ตกแต่งลายไม้นะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้ ไมล์ประมาณ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า จนปัจจุบันนะครับ นี่ครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถครอบครัว เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับ ภายในสวยๆนะครับ กว้างขวางนั่งสบายเป็นรถเจ็ดที่นั่ง นี่ครับ เบาะแถวสองก็จะเป็นเบาะแยกแบบนี้นะครับ มีแอร์สามแถวนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างไม่ดัง นั่งสบายครับ เพราะว่ามีพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ เบาะแถวสองแถวสามพับได้นะครับ สายค้าขายครอบครัวปิกนิก จัดให้ได้เลยครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัว หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถโดยรวมได้สวยได้สภาพได้ราคา หาข้อมูลก็ได้นะครับสำหรับ Innova แต่ที่แน่นอนก็คือความทนทานนะครับ รุ่นนี้มีที่เป็นแท็กซี่แล้วก็เป็นรถบ้านนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ รถบ้านแท้นะครับ ติดแก๊ส LPG นะครับ โดยรวมถือว่าใช้งานมาน้อยนะครับ ขนาดติดแก๊ส LPG นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า ใช้งานแค่ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หากท่านใดกำลังหารถใช้งาน หารถครอบครัวคันนี้สวยๆ กว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายครับ แค่วัดกันที่เรื่องยางนะครับ ยางขนาด สิบหก ใช้ง่ายๆ สบายๆ ยางไม่ใหญ่ไม่โต เปลี่ยนทีนึงก็ไม่แพงนะครับ